แม่ค้าใจร้อน ลมเป่าเนี่ย
แบบไหนดีคะ
หมดแล้วจ้า
เอากี่มัด
หมดไปแล้วจ้า อ๋อซุกไว้เหรอ
ไม่ได้ซื้อ อันนี้ลูกละหกบาทไส้หวานไส้เค็ม เอากี่มัดข้าวต้มลาว แล้วขนมเทียนขนมเทียนหวานสาม ขนมต้มแยกกันนะคะจ้ะ
จ้าแป๊บนึงนะจ๊ะ
เอาเอาไส้หวานใส่นี้ได้ไหม สามลูกนะ อ่า เก่งค่ะ แปด หกแปดสี่เท่าไหร่แปดสี่สิบแปดกับสามสิบ สาม
สองกล่องเหรอ
เอาละแบบนี้กินหนมก่อนดิแบบนี้กินหนม ป๊าป๊ามันไม่เนี่ยป๊าป๊าต้องซื้อแหละหนูหนูไม่ได้
สามห้าจ้า สามกล่องร้อย เลือกก่อนเลย
เอาให้ด้วยกล่องหนึ่งนะคะ
คะ
เอาพี่เอากล่องหนึ่งค่ะ
เอากล่องหนึ่งเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่พอดีอัน
แต่มะพร้าวอ่อนนะพี่
พี่
นี้คิว
มะพร้าวน้ำหอม
ไม่เป็นไรค่ะพี่ถ่ายคลิปไปลง ยูทูบด้วย
ใช่ได้จ้า
<laughs>
ขนมต้มนะคะ สามสิบจ้า
ได้แล้วค่ะขนมต้มเจ้านี้สามสิบบาท ช้อนสิบบาทนะคะคุณพี่ ขอบคุณค่ะพี่เขาเอากี่กล่องลูกนึง
ของใคร
เรียกกี่กล่องจ๊ะ
เลือกก่อนค่ะ ห้าสิบบาทพี่กล่องละห้าสิบบาทถ้าเป็นแถบนี้สามห้า
อ้าว
เผือกจ้าวันนี้ไม่ขนุนเผือกพี่ไม่ขนุนถั่วไม่มีแล้วจ้า
ถั่วหมดแล้ว เผือกก็อร่อยนะคะเผือกล้วนๆ
หนูหาเผือกนี่แหละ เผือกก็ไม่ได้ผสมแป้ง
เรียบร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ขอบคุณค่ะ ผมเทียนไส้อะไร ไส้เค็มไส้อันนี้ไส้เค็มนี้ไส้หวานพี่
เอาไส้หวานลูกเท่าไหร่
หกบาทจ้ะ
เอาห้าลูก
ไส้หวานนะคะ
ไส้หวาน
ไส้จ้ะสามสิบบาทจ้า ขอบคุณค่ะเดินขนมนะคะผักล้างหรือยังคะคุณหมอ
เนี่ยเนี่ยผักอยู่ตรงเนี้ยเคลียร์เลย
ไม่ตกเลยทีนี้ นะ
เคลียร์เลยตรงเนี้ย อันเนี้ยถุงเนี้ยล้างแล้ว เขาถ่ายขนม ตาก็แซว แซวกันทั้งตลาดเลยอ่ะ กลับไปเป็นอีเพิงอย่างเก่าดีกว่า
ทุกอย่างถ่ายมือแม่ค้าด้วยถ่ายขนมน่าทานด้วย
จ้า
แม่ค้าน่ารักมากนะ
พี่ใส่พริกใส่กระเทียมเลยเนาะ
ใส่เลยค่ะ
อ่ะ อันนี้ของลูกค้าหน้าร้าน นี่พี่คนนี้
เอาซุกไว้ให้ก่อนค่ะ
เอาซุกไว้ก่อนนะ พี่ก็บอกซุกไว้ก่อน
เอาซุกไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนเอาไป
เออ
ไม่ได้ถามจิ้งจอก มันเหลืออันเดียว ถามจิ้งจอก
เจาะรูมาเหรอ
อืม
เออ
แล้ว
ที่เจาะรูมา
ถ้าใส่กล่องแบบปิดสนิทเลยยิ่งแล้วใหญ่เลย
วางไว้ตั้งวางไว้
ลูกค้าอะไรดีคะ ดูก่อนได้นะคะ สนใจอะไรจ๊ะ
พี่รับผักไหมคะ
เอา
เหรอ
เอาค่ะ
รับอะไรดีจ๊ะ อ๋อพี่มาแล้ว
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ไปดู
ไม่ถ้าถ้านั่งอย่างเงี้ยพอลูกค้ามาเราก็ขึ้นไม่ได้ไง แล้วมันเวียนหัวไงก็เลยบอกว่าบอกพี่ชายบอกขอไปนอนในรถแล้ว เพราะมันสุกอะก็จากโครงการ ร้อยจ่าย
แม่หนูรอที่รถนะคะ อะไรดีจ้าดูก่อนจ้า ขนมไหมคะ ดูก่อนได้นะคะ สนใจอะไรดูก่อนจ้า ไม่ได้คลุกเหรอ
ค่ะกี่ไม้
ในถุงอะค่ะ
เอากี่ไม้คะ
มาละสิบห้าบาทพี่เอากี่มัดจ๊ะ
เอาสองมัด
เอาสองมัด แม่ค้าแกะไปแล้วมั้ง
สามสิบบาทจ้า
เจรจาขนมก่อน
เจรจาขนมกัน <laughs> อะไรดีคะ
สาคูไส้หมูนี่เม็ดละเท่าไหร่นะ
เม็ดละสี่บาทจ้ะ
เม็ดละสี่บาท
จ้า พี่เอาไปทำเบรกเหรอ
ที่รักอย่างเดียวเหรอ ที่รักเอาข้าวเกรียบ
เอาเยอะไหมคะ
พี่อะอยากให้ใส่เป็นกล่องละสี่ชิ้นให้พี่
อ๋อ จัดเป็นกล่อง
อ่ากล่องเล็กๆอ่ะ
กล่องละสี่ชิ้นแล้วก็ลองผัก
อ่า
ใส่กระเทียม
เออนั่นแหละก็ทำปกติอ่ะ
อ๋อค่ะ พี่เอาเท่าไหร่
คิดเท่าไหร่จ๊ะ
สี่ชิ้นก็
กล่องหนึ่ง
ก็สี่ชิ้น คิดสิบห้าบาทก็ได้พี่กล่องหนึ่งถ้างั้นอ่ะ เพราะมันสิบหกบาทเนาะ ถ้าคิดเป็นเน็ตอะหนูก็คิดสิบห้าบาทก็ได้ หนูก็คิดราคารวมๆให้พี่ไป
ลูกละหกบาทจ้ะ
พี่สั่งเยอะไหมคะ
กี่ลูกจ๊ะ
ประมาณสี่สิบกล่อง
เดี๋ยวนะคอยแป๊บนึง
วันศุกร์เหรอคะ
ใส่รวมนะ
สี่สิบกล่อง
หรือแยก
สี่สิบสองกล่อง
ลูกละหกบาท
สี่สิบสองกล่อง
อย่างละห้า
หนูหนูขอเก็บล่วงหน้าได้ไหมอะ ได้ปะ
ได้พี่ไม่มีปัญหาหรอกเรื่องตังค์อ่ะ
เออไม่ใช่ เดี๋ยวลูกค้าจะแบบ
พี่ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูเขียนเบอร์ให้แป๊บนึง หนูแป๊บ
เบอร์ได้แล้ว
ได้เบอร์ไปแล้วเนาะ
อืมพี่มีปัญหาเรื่องตังค์
พี่พี่เอาสาคูไส้หมู
ถ้าเอารวมกันกับไอ้นี่ได้ไหม
ได้
เออมันราคาเดียวกันเออก็อย่างละสอง
ราคาเดียวกัน
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
หมายถึงว่า
ในกล่องอย่างละสอง
อ่า
นะพี่นะ
นะหนูเขียน
เขาจะเอา
แป๊บนึงเขียนออเดอร์ลูกค้าก่อน
อันนี้ของใคร ไม่ใส่ถุงเหรอแม่ค้ามัวแต่เล่นกับลูกค้าสามสิบบาทอาจากข้าวเกรียบใช่ไหมคะ
จ้า
ยังร้อนอยู่เลยนะคะคุณลูกค้า
ทาน้ำมันหน่อย
ไม่ต้องทาหรอกแม่แซะ
พี่เอาสี่สิบสองกล่อง
ใช่กล่องละสี่ชิ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้า ใส่กระเทียมพร้อม
ข้างๆ เดี๋ยวมันไม่กรอบ
สี่สิบสองกล่อง
เดี๋ยวมันไม่นะ
วันศุกร์
พริกอย่าลืม มีผักชีไหมเอ่ย
มีผักกาด
สี่สิบร้อยหนึ่ง
หกร้อยสามสิบ
เอาใส่เลยคะ
เค็มค่ะ
พี่มาเอาวันศุกร์กี่โมงอะคะ
ตอนสักประมาณแปดโมง
เค็มนะ
เดี๋ยวหนูจัดมาให้ใส่ถุงมาเนาะใส่กล่องใส่ถุงมาให้พี่เดี๋ยวพี่ไปเอาออกเองเนาะจ้ะ หกร้อยสามสิบบาท
เกินไม่ว่าอย่าขาด